สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนกับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับผม มื้อนี้ตามพ่อเพชรเช่นเคยกับพ่อเพชร คนดัง พ่อเพชร ไก่ย่างบ้านยางซองครับ เอฟ ซี ครับผมเข้า หนึ่งหก โค้งสุดท้ายบ่ได้มาตามเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าขี่รถปุ๊ดขึ้นว่าสั่นว่าครับ เอฟ ซี ครับผม เลขทะเบียนของเพิ่นมีศูนย์หกนะครับเนาะหนึ่งสามศูนย์หกครับ เอฟ ซี ผม อ่าสามศูนย์หกหนึ่งครับเข้าสองตัวบนตัวล่างครับ เอฟ ซี ครับผมอ่าพ่อเพชรร้านไก่ย่างบ้านยางซองครับ เอฟ ซี ครับ <coughs> อ่าครับ เอฟ ซี ครับ พ่อเพชรร้านไก่ย่างบ้านยางซองหนึ่งหกนะครับเนาะที่แน่ๆขึ้นหนึ่งหกเข่าเต็มๆโค้งสุดท้ายเพิ่นว่าฝันขี่รถปึ๊ดขึ้นมาครับ เอฟ ซี ครับผมนะครับเนาะ อ่าศูนย์หกนะครับเข้าสองตัวบนสองตัวล่างครับ เอฟ ซี ครับผมสำหรับ พ่อเพชรร้านไก่ย่างนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมมือนี้มาตามแนวทางพ่อเพชรเพิ่นสีฝันให้อ่าโตใด อ่า เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางท่านครับ เอฟ ซี ครับผมมักกะจัดขัดกะพานคันมาคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมอ่า หลักฐานยืนยัน งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะผู้ใดมีโชคมีหมานกับพ่อเพชรกะแห่งว่ายินดีนำครับ เอฟ ซี ครับผมไปเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ ไปฟังพ่อเพชรเพิ่นสิเว้าสู่ฟังนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม ตามไปครับ อ่า อ่ากำลังมานะครับเนาะเดี๋ยวนี้ก็กำลังกินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยแล้วครับ เอฟ ซี ผมก็ มาเอาแนวทางต่อครับผู้ใด ที่มาหาพ่อเพชรมีโชคมีหมานตลอดนะครับว่าเพิ่นว่าโอ้มีคน โอนเงินมาให้เพิ่นตึมต่ำตึมต่ำครับ สาเหตุมาจากรถคันนี้โชคดีอีกทั้งปีครับ อ่า เพราะว่า อ่าปีนั้นกับทั้งปีย้อนเลขรถคันนี้แหละครับ เอฟ ซี ครับผม สามศูนย์หกหนึ่งเข้าทั้งสองตัวบนสองตัวล่างครับ เอฟ ซี ครับผมอ้าว ครับ อ้าว
ยกกอดขึ้นไปดู
ฮะ
ครับผมนะเอาตั้งไว้หันเออเออเออตั้ง้โซ่หันละ
เบิ่งแม่พี่น้องเอ ยเอาสวัสดีปีใหม่
ครับผมหวัดดีปีใหม่
สวัสดีปี
สวัสดีเอฟ
ครับผม
เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีปีใหม่
ปีหกเก
อ่า
ค้รับ
า
เบิ่งแน่ล่ะ
ปาโถ
เอ๊ะเป็นไร
จะเสียดายบ่
เออเป็นเป็นยังไงของขวัญ
ฮะ
ให้ให้กับเอฟซี
นี่ล่ะของขวัญปีใหม่
โอ้
แต่ตึมแต่ตึม
อ่า
คลิปเดียวม้วนเดียวจบ
แต่
อืม
แต่ว่าเจ้าของมาเสียดายแห้งแท้บ่ได้ซื้อนี่
โอ
โอ้้
เจ้าของค่าเฮ็ดกับเขาวอยู่เลย
นี่เราคนบอก
เออ
บ่ได้ซื้อ
อืม
แม่น
โอ
นี่เราคนบอกบ่ต้อ้งซื้อ
เออ
อืมเอา
ฮะ
บอกได้อย่างเดียวเขาเสียอะไรดีแล้วแต่ตึม
อืม ครับ
คันยามลอยซื้อมันก็บ่ถึก
รถ
โอ
เออ้
ย
เห็นบ่งวดสองงวดแล้วคนศูนย์หก
อันนี้อันนี้บ่ได้ซื้อเด้นี่
อืม
อืมออกซ้ำ
ทั้งหนึ่งหกทั้งศูนย์หก
เสียดายเด้เนาะ
เออเออ
ปาดเขียนเป็นเขียน
สองวันแล้ววันหาสองเพราะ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 บ่ได้ซื้อเห็นบ่
แต่ว่ามื้อมื้อมื้อหวยสิออกนี่
เออ
เอฟ ซี โทรมาแต่ อ่า ทางบันดุงแหน่
เออ
ทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง
อัน ฮะ สกลนครแหน่
อืม
มุกดาหารแหน่มาทางอันไอ้อิหยังล่ะบุรีรัมย์
อืม
อืม
เพิ่นได้หลายคนอยู่เด้
ของแท้อยู่พี่ของแท้
เออ
นั่น
โอ้ของแท้อยู่พุ่นว่าสั่นบ้าน
<laughs> เนี่ย
เออ
เต็มกำมือนะ
พุ่นแต่ว่า
เออ
เปิดเก็บมันบ่
โอ้เต็มกำ
เออ
ทันเบิดอยู่
มือเลย
แม่แหละรอบสุดท้ายฟัน
เจแล้วว่ะ
อืม
โอ้
เลขที่ออกฟันว่า
น้องแม่นั่ง
มันถอย
เออ
ก็เลยซื้อหก
อืม
เอา
หนึ่งหกศูนย์ตัว
โอ้
ไปใส่ได้
อืม
หนีไปได้รอด
เอา อย่าเอามาตั้งไว้โดดแล้วมันเสียใจวะบ่ได้น้ำมูเนี่ย
อ่า อ่า
เอฟ ซี ได้ก็ดีใจหรอกว่า
อ่า
เจ
อ่าเอา
เอา
เจนั่งเก็บเงินบ่ทันเบิดอยู่พี่น้อง
อ่าครับ
โอ้
เอา
ผม
ย
สำหรับเลขตัวนี้
ฉันบอกจัน
โชคมาน
ได้
นับ
ทุกผู้
ลอตเตอรี่แล้ว
เงิน
ทุกคนอ่า
จั่วจั่วลอตเตอรี่ก็เต็มกระเป๋า
ลอตเตอรี่ก็เต็มกำมือแล้ว
ที่สองมกราเนาะ
อ้วนนะบ้า ยอืม
แม่บ้านเพิ่นยืนยันเลยว่างวดนี้เต็ม
อ่า
บัดนี้
ขึ้นเงินมันได้แล้วอยู่แต่พอ
ฮะ
บ่ทันได้ไปขึ้นเงินซ้ำ
เออลอตเตอรี่
ถ้าได้มีเวลาอยู่
โอ
โอ้
้
เอามาชอบจะเป็นยังไงย้อนชมเนี่ยย้อนชมเนี่ยหนึ่งหกอ่ะ
เนี่ย เออเอาเอามาส้มเนี่ยมาส้มเนี่ยมามาเอามาส้มดูอืม
หาหา
พอเกี่ยวกับพ่อเพชรเด้อพ่อเพชรพ่อเพชรบ่
เออ
ฮะ
ได้จักบาท
พ่อเพชรบอกได้อย่างเดียว
อืมบอกได้อย่างเดียว
เออมาเอามาส้มเนี่ย
บ่ได้เงิน
เอา
อืม
แม่บ้าน
เอามาลงให้ เอฟ ซี เบิ่งแน่นี่หลักฐานยืนยันเนี่ยบ่แมันบ่ตะปากเนี่ย
เอา
อันจองหมดไปพอ
ฮะ
จองหมดไป
ไหนก็
อืม
อันนี้ได้ของเรามีอยู่ของเราได้สามใบอยู่ตัวอยู่ใส่โทรศัพท์เจ้า
เอา ไอ้
เด้
งวดที่
อ้าวต่องวดฟังเอาพี่น้อง
สิบเจ็ด
ฮะ
มกรา
สิบเจ็ดบ่
แม่น สิบหกเป็นวันคู่
โอ้
อืม
มันก็ฝันอยู่แต่ว่าสิเอาฝันตอนไหนล่ะ
ฮะ
โอ้
เอาฝันตอนมันถึก
ฟันหลายก๊อกตัวเนี่ย
ฟันมัน
ฮะ
เออฝันตอนมันถึก
ผ่านนั่นละ
เออฮะ
นี่ฟันหลายก๊อกบ่
ฝันวันพระเอาสันวะ
มัน ฝันอยู่ เอ่อ เฝ้าก็ได้คิดก่อน
ตำบักหุ่งกันพี่น้อง
อ่า
เออ
ทำบักหุ่งจนว่าสิลืมความฝันแล้ว
เออ
อืม
นั่นมาอะไรอ่ะ
เอากระดาษให้พร้อมมัน
<laughs>
เอากระดาษให้เลย
เออ
เขียนหลอกมาเด้
ป้าแหลก็ว่าเขียนเอาเดี๋ยวนี้
โอ้ลายมือพ่อเพชรจะมัน
ว่า
มัน
เขียนก็เขียนงาม
เอาวันที่เท่าไหร่
อ่า วันที่สิบเจ็ด
เก็บ
สิบ
อืม
เจ็ด
กระ
สิบเจ็ด
มกราคม
มกราคม
อืม
สิบเจ็ด อ่ามกราคมเขียนมอมากว่าเป็นมาเนี่ย
อืม
อืม
จะหมัน
อืม
โอ้งวดหาสองหันแล้วก็บ่สี่มันออกหาสองเนาะ
เออเฮ้ย
วันนี้วันนี้แล้วบ่สี่มันออกทั้งบนทั้งล่างเนาะ
โอ้ย
มกราคม
ตั้งแต่สองสองหามาเด็กทีมา
เอาคือว่ามีปีพศบัดนี้
เนอะ
เออ
โอ้แต่ว่าอัน
อ่า ฮะเขียนว่าเป็นยังดอกเขียนไปทางใต้ก็ได้พ่อสอ
หกหยัง
จับตาดูดีๆนะสำหรับ
หกเก้าบ่
หกเก้าอืม
งวดนี้ สำคัญมากพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ในช่วงปีใหม่เพิ่นสิเฮงตลอดเลย
อืม อืม
เนี่ย
ต้องติดตามให้ดี
ออกปีพศบ่เนาะไว้เนาะ
อืม
อ
ความฝันมันที่ตรื
อืม
ม
งกันไปจังซี่เด้
เออ
อุ้ยลายมือไหม
อ๋ออืม
เขาปั่นว่าแม่นพ่อค้ากับบ่ฮู้พี่
เอา
อ่า
น้องไล่มือเรา
โอ้ยวิศวะเนาะอืม
เดี๋ยว
สุดยอด
เอ
อืม่
อ
อืมเป็นจังไดพ่อ
คือเจ้าสิเดี๋ยวสิบอกความฝันให้ฟัง
เออ เอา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 ฟัง
แต่ก่อนเนาะ
อืม
ไอ้
นั่งสิตัวนี้
เมื่อปีใหม่แท้ๆน่ะเมื่อปีใหม่แท้ๆน่ะ
อืม
อ่ะ
มัน ก็ฝันเพิ่นมาบอก บอกเหรอ
ดีไหม
เออปีใหม่แท้ๆน่ะ
เพิ่นมาบอกเลย
บอกว่าเพิ่น
อืม
เขาเจ้าว่าเขาเจ้าว่าสิมากินเลี้ยง
โอ้
แต่ว่าบ่ได้มาปีใหม่บ่ได้มาค่าเฉลิมฉลองอยู่ไสบุลาเพิ่นว่าน่ะ
เออ โอ้อืม
เพิ่นก็เลยมาหลัง
เออ
หลังมือเลขออกหั่นล่ะ
อืม
อืม
หลังมือเลขออกเขาเจ้ามาฉลองกันอยู่เนี่ย
ค่ะ
เพิ่น เพิ่นมาฉลองกันอยู่เฮียนหลังนี่
เอ้าร้องอีกอ่ะ
อยู่อยู่หน้าบ้านนี่เด้
เออ
อืม
ดีเดินนี่เลยจี
ในความฝันเด้ ในความฝัน
อืม
เอ่อ เพิ่นจูงควาย มา เพิ่นจูงควายมา
อืม
มานำว่าเถอะ
เออ
มากินเลี้ยงนะ
อือฮะ
อ่าจูงควายมานำ จักโตว่า
อืม
หกหกโต
โอ
เอ้อนี่มีควายมาหกโต
เออ
อย่างเด้อ มัน เขาจังคอย
เออ
คอยว่าเนาะ
อืม
จูงควายมาหกโต
เออเอามาแล้วหก
อ่า
อืมมาแล้วหก
ไปเดี๋ยวหัวไปเร็ว
จูงควายมาหกโต
อืม
อ่ามากินเลี้ยงอยู่
มาที่นี่มานั่งกินเลี้ยงอยู่นี่ละ
ครับผม
กันได้ว่า เอาข่อยเอาควายมาให้หกโตวางสิ
เออ
อืม
ควายมันมีสี่ขาเนาะ
ไว้มีสีขา
เออ
เออเฮาสิว่าหกสี่บ่
โอ้
เป็นไปได้บ่
โอ้อาจจะ
เอา
ไปได้เบิดแล้วแต่
แม่นแล้วเนาะอืม
เอาขามันใส่เด้อ
พ่อเพชรตีมา
เออ
ขามานำ
เอาขามันใส่ให้เด้อ
โอ้
เอา
อย่าลืมบ้านเลขที่น้ำแน่ล่ะ
เออโอ้ยผู้กำกั้บการแสดง
โอ
เอากินเลี้ยงเด้
กินเลี้ยง
เออ
กินเลี้ยง
กินเลี้ยงกินเลี้ยง
กินเลี้ยงอยู่หน้าบ้านดีเออ
เอาบ่
เออ
แล้ว
เออลืม
โอ
แล้วพอเพชร้
เห็นว่าชุดก้อน
ไอ้
ว่าได้บอกเมีย
มันก็ออก
เห็นว่า
ได้เด็เนาะ
ไปแล้วดิ
ชุดก้อนก้อนมันเต็มยันบ่เอาอันหาซองหาซอง
บ่เอาเอาเอา
สองหาสองมัน
เออ
เอาจัน
ว่า
เออ
อืม
หมายเงินมันเป็นบ้านเลขที่บ่
เอาเอากันไว้ให้ทั้ง
เออมันออก
เออ
นี้เด้อ
ไปแล้วมันกลับมาออกอีก
เออ เออ
ไปให้ทั้งนี้
เออ
วันนี้อัน บ้านเลขที่สองหาวะที่
โอ้เพิ่นโทรหามันเลยสิโอ้
เออ
สองสองห้า
อืม
สองสองหาเนาะ
อืม
เอออืม
อืม
อืม
เห็นบ่หวัดก้อนมาพากันเอา
อืม
เอา
มากินเลี้ยงนี่จ้ะ
เออ
มันก็มาออกสองหาสอง
เอาว่าบ่ได้บอกเลขมันก็เป็นตัวเลขออกมาสิ
โอ้
ความฝันได้เนี่ย
อ่า
อืม
อืม
เนาะ
เนี่ย อืม
บ้านนี้เพิ่นว่า
อืม
ควายควายควายหกตัวนี่นะ
อืม
เออ
ครับผม
ควายหกตัวนี่นะ
อืม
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 มากินเลี้ยงอยู่เดินบ้าน
เพิ่น เออเพิ่นว่าเอาเอาให้เด้อว่าซั่น
เออ โอ
อืม้
เอามาให้ในงานฉลองกินเลี้ยงนี้
อืม เออเออ
เออ
อืมแต่ว่านั่งกินอยู่เดินบ้านเจ้าของ
เจ้า เออ
อืม
นั่นล่ะ
อืม
กินอยู่หน้าหน้าบ้านนี่ล่ะ
เออ
กินอยู่หน้าบ้าน
แม่นนั่งกินอยู่นี่ล่ะอยู่เฮียนหลังนี่ล่ะรถ
อืมอืม
อืม
บ้านเลขที่สองสองห้านี่
เอาควายมาให้
อืม
จูงควายมาให้หกตัว
อืมอืม
อืม
เอ อผมก็เลยว่ามันเอ
อืม
คือฝันจังซี่เนาะผู้เฒ่าเด้
เออ โอ้
ผู้เฒ่าที่จูงมาให้
เออเออ
อ่า
เออ
ผู้เฒ่าผู้ชาย
เออ
อืม
เพิ่นว่า
อืม
เจ้าเลี้ยงดีๆเด้อ
อืม
อืม
เบิ่งดีๆเด้อควายหกตัวนี่นะ
อืม
อืม
ข้อยเลี้ยงมาห้าสิบสี่ปีแล้วเด้เพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้อืม
อ่า
อ่า
ข้อยเลี้ยงมาห้าสิบสี่ปีแล้วเอามาให้เจ้านี่ซั่นอ่า
เออ
โอ้อายุยืดเหรอ
ผู้เฒ่า ฮะ
อายุยืดเหรอกล้วย
อืม
อืมอืม
จักแล้ว
เนาะ
หาสี่เนาะ
เรียกว่าหาสิบสี่ปีแล้ว
เออ
ป้าโต
อืม
ควายน่ะ
อืม
เอานี่ล่ะ
อยาก
เออ
ว่าซั่น
ว่าแลนแซงเพิ่นยังไงอายุควาย
เออ
ฮะ
เอา
เขียนหาซีลงเขียนหาซีลงน้ำ
เออเอา
ฮะ
แล้วแล้วเราว่าหาสิบสี่
เขียนหาซีลงน้ำ
เอาเขาบอกซื่อๆเนาะ
ปีเนี่ย เต้
เออ
ว่าผมซื้อเขียนไว้ลงไปโลด
ว่า
อืมอืม
เออ
ว่าหามันแม่นติ
แม่น
เออ
อืม อายุควายนะพี่น้อง
อาอายุไปเด้อห้าห้าสิบสี่ปี
อืม
อืม
แต่ว่าผู้เฒ่านี่ ผู้เฒ่าผู้ชายนี่
เออ
เขาเป็นคนจูงมาให้
เออ
เออ
เด้อ
อืม อืม
อืม
เอา
โอ้
ผู้เฒ่าจูงมา
เออเอา
เอาพอนี่พอนี่ละ
เอานี่
โอ้
แม่น
เอฟซี
บานพี่น้องเอา
เอาเนาะอยู่บัดนี้
อายุบ่จัน
เอาเหาะอยู่
โอ้เนี่ย เอา โอ้ย
ฮะ
เขียนบ่ทอกันว่าตัวน้อยตัวใหญ่ใช่ปะ
อืม
นะบ่เป็นหยัง
จับปากจอ
อืม
เอาคือใส่ปากกาอันแว่นตาปันว่า
อันนี้หกสี่
เออ โอ้
อืม
เก้าห้าสี่สองห้า
พอเพชร พอเพชรนี่ก็เฒ่าแล้วตัวก็สิว่าดิเนาะใช่
เออ เออ
ใส่ละปากกาแดง ปะ
เอา
ปากกาแดงมา
เอาวงบัดนี่ อืม
บ่วงดอก
บ่วงที่เขียนแดงแกงครึ่งเล่นบ่
อืมบ่วงดอก
อืม จักหน่อยครับ เอฟ ซี ครับผม อืม
เอา
เออ
นี่นะ
โอ้นกว่าออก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 เลยพี่น้อง
เออ
ไปใหญ่
เออ
เอาเอาฝากไปถึง เอฟ ซี
เออ
ผู้เพิ่นติดตามอยู่
ครับผมอืมนะ
เพิ่นจะได้บ่ต้องเสียเวลาเพิ่น
เออ
เอออันนี้คือ ตองวัด
อืม
โอ้พอเพชรขีดเส้นใจปั๊บนกออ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 กเลยพี่
ฝาก ได้ซ้ำนี่ล่ะ ครับ
เออ
น้อง
อืม
เออ
จอพี่น้อง
แคปหน้าจอไว้เด้อครับ
เอา
เอฟ ซี ครับผม
เอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานเบิ่ง
เออ เออ
ครับ ปัญหา มัน
เออ
มีโชคไม่หมานก็สิ
เออขามีมีอีก
ได้แล้วเด้
เอ่อบ้านเลขที่สองสองห้า
อืม
ปีใหม่เลยก็โอ้
อ่าแต่ว่า
ยากดีเนาะ
จูงควายมาให้หกตัว อ่าควายสี่ขา
อ่า
เออก็มีอยู่แล้วบ่ต้องกลับแต่
จอ
หกสี่เก้าสี่เพราะว่าเก้าห้าสี่ก็มีอยู่แล้วครับ เอฟ ซี ผมอันนี้เพิ่งต้องวัดนะพ่อเพชรเนาะ
เอา
ครับผม
อ่ะ เอาตามนี้ล่ะ
ฝากด้วยครับพี่น้องเอฟซีครับ
ครับผม
ครับ โชคหมานทุกผู้ทุกคนว่าสำหรับผู้ใด
ครับผม
บ่เก็บบ่กำเงินนั่น
เออครับผมอ่ะ
อืมระวัง
แต่ว่างวดนี้
ใต้ตะพื้ตะพื้ระวัง
ให้ เออ
เดี๋ยวพ่อนวด
ให้ของขวัญแล้วงวดนี้
เออ
เออหลังจาก หนึ่งหกศูนย์หกเป็นเหตุเนาะ
เอา มันครับ
อ่าการแห่งว่าคนมากินเลี้ยงอยู่หน้าบ้านเลย
อ่า
แตกตึมตึมอยู่เลยเออบ้านเลขที่สองสองห้า
ครับผม
จูงควายมาให้หกตัวครับพี่ทีครับผมอ่าแล้วก็ควายมีสี่ขานะครับเนาะอืมแล้วก็เป็นผู้เฒ่าจูงควายมาให้ท่าน
อ่า เออ
ควายอายุห้าสิบสี่ปีแล้วก็เลยมีเก้าห้าสี่ครับ เอฟ ซี ครับผม
อ่า
อ่าต่องวดเนาะครับ เอฟ ซี ครับผม
เนี่ยทีมยังมี